เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง วันนี้มีคนซื้อของ ได้ค่าคอมตั้งสี่บาท สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาสอนสมัครสมาชิกของแอป youpik นะครับ วิธีง่ายๆสั้นๆเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ Android นะครับ ให้เราเข้าไปที่ Play Store นะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์หาชื่อ youpik ได้เลย กดติดตั้งเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ลองเข้ามาที่แอปนะครับก็วิธีสมัครนี้จะเป็นวิธีสมัครด้วยเบอร์มือถือนะครับ หรือใครสนใจจะสมัครผ่าน Facebook หรือ Line ก็ได้นะครับ ก็กดแล้วก็ล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือต้องใส่รหัสคำเชิญนะครับ ถ้าไม่งั้นจะสมัครสมาชิกแอปนี้ไม่ได้นะครับ เป็นกฎของทางแอปเองนะครับ ซึ่งแอปนี้ก็เป็นของ Lazada นะครับ จากนั้นก็ใส่เบอร์มือถือเข้าไป แล้วก็รอรหัสยืนยันนะครับ ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส ใส่รหัสยืนยันนะครับ กดถัดไป แล้วก็ใส่ชื่อแล้วก็รหัสผ่านนะครับที่ต้องการ กดยอมรับนะครับ แล้วก็สมัครสมาชิก หลังจากนั้นให้ใส่รหัสคำเชิญนะครับ หนึ่งแปดสองเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ใส่ลงไป หรือถ้าเพื่อนๆมีรหัสคำเชิญอื่นก็ใส่ลงไปได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีรหัสคำเชิญอื่นก็ใช้ของผมได้เลยนะครับ เมื่อสมัครเนี่ยครับ ดูข้างล่างก็จะเห็นคูปองส่วนลดนะครับ เป็นจำนวน หกสิบ บาทนะครับ แต่เวลาซื้อของเขาจะให้ใช้ทีละคูปองนะครับ เช่นซื้อหนึ่งครั้งก็ลดไป สามสิบ ซื้ออีกครั้งก็ลด สามสิบ นะครับ ก็เหมือน Lazada เลย เป็น flash sale นะครับ ทำไมถึงเหมือน Lazada ก็เพราะว่าแอปนี้ก็เป็นของ Lazada นั่นเองนะครับ แอปนี้จะขายของแท้เท่านั้นนะครับ ก็คือให้เจ้าของแบรนด์ดังของสินค้าแต่ละแบรนด์เนี่ยมาลงขายเท่านั้นนะครับ คนทั่วไปไม่สามารถลงขายของได้นะครับ ไม่เหมือน Lazada นะครับ ใครจะมาลงก็ได้ของปลอมของแท้หลอกลวงก็มีนะครับ อันนี้เป็นเจ้าของแบรนด์เท่านั้นที่มาลงนะครับ มันดีตรงนี้ครับ แล้ว flash sale ก็เป็น flash sale ของแท้ สินค้าแท้มา flash sale นะครับ ซึ่งถูกมาก แล้วบางช่วงเวลานะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นเช่น เช่นดิวเด็ดวันนี้ หนึ่ง บาท เฉพาะ สิบเอ็ด โมง อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็วิธีการสมัครสมาชิกก็มีเท่านี้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อติดตาม อี พี ต่อไปที่ผมจะมาสอนการใช้งานแอปนี้นะครับ และแอปนี้สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะครับ และช้อปปิ้งแบบมีเงินคืน ในตอนถัดไปผมจะมาสอนและบอกวิธีเพื่อนๆนะครับ บ๊ายบาย